แนวใดบัญหามันความึดไปจากสวิตเฮาบริษัทานที่กำลังเดินทางออกไปทานทะเลเนาะจะวังบอให้เจอคลื่นลมจะวังบอ้เจอกระเซลมเป็นไปบราษ ลายดีเนเกื่อนและรทางผู้สมว่าทุกคนยินดีตอนครับม่าทุกคนเข้าสู่สองเกลสุโอ้รวาสองกลืเนีซึ่งคลิปนี้โะเล้นนะซึ่งคลิปนี้เดียวกับจะได้น,นํำเอาสระทดีดมีประโยชน์นี่ส่งมาคังมาฝากว่าตอนเกื่อนกระทางผู้สมทีเ่ทเข้ามาบ่งผู้สมองเกล เส้นสาราดีๆไม่ได้มีส่วนหนึ่งข้อผิดมื่อสวิตเฮาพบปัญหาหรือว่าหนึ่งข้อผิดว่าสาวิตเฮาเจอทางตันเนาะสื่อขดเฮาเนาะเมื่หาหาเอ,มอเฮามีปัญหาหรือว่ามีมกุศลต่ตางๆเพราะว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการคุ้มกันกนาเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องครอบครัว สิ่งสำคัญคือแนวคิดของพเราที่จะช่วยเขาแก้ไขปัญหาได้ถ้าเขาคิดเขาคิดดีท้องตนจะแก้ไขปัญหาไปด้ดีถ้าเขาคิดดีดการแก้ไขปัญหาของเ้องตนอย่ารก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นความคิดของเขาคือสิ่งที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาในการผูวมพันกับคนในสังคม ก่อนะระมืดหนึ่งนึ่งกอกขึ้นมาสี่พบปัญหาใส่ความคับบรรเดินนึ่งเห่ายาประหยันบรรดาปัญหาเล็กน้อยผ่านไปปัญหาใหญ่พอกก้าวเข้ามาปัญหาใหญ่ผ่านไปปัญหาธรรมดาพอกกำลังรอซาเอยู่ชีวิตคนเหาเต็มไปด้วยบัญหา ลับกันไปสลับกันมาอยู่แบนมีตลอดชีวิตอย่างเช้นพ่มีปัญหาเรื่องเวียนก็มีปัญหาเรื่องคนพ่มีปัญหาเรื่องคนพมีหาเรื่องตัวเองพ่มีปัญหาเรื่องตัวเองว่มีปัญหาเรื่องตอ่ามีปญหาเรื่องครอบครัวก็มีปัญหาเรื่องการเงินก็มีปัญหาเรื่องการเงิ เราก็มีปัญหาเรืองความสัมพันธ์ระหว่าผู้เพลือนัวผู้คููต่างๆเนาะชีวิตของคเอาเต็มไปด้วยปัญหาสลับกันไปสลับกันมาอยู่แบบนี้ตลอดเวลาแหละตลอดชีวิตสันนัตเราจะไปยานเห็นยังปัญหาแนวใดปัญหามันกหมดไปจากชีวิตเราหไดแนวใดปัญหาก็มดไปได้ ชีวิตคนเหา่าเมื่อดำเมื่อดำเนินชีวิตอยู่ก็อเปรียบเงินเพื่อที่กำลังเดินทางออกไปทางทะเลเนะาะจะวังบอ้เจิดขึ้นลมจะวัาบางบอ้เจอกระแซลมเป็นไปเลยซึ่งกระเซลมก็อเปียบเงินปัญหาซึ่งกระแซลมกัวขึ้นลมก่อเปียบเงินปัญหาเดียวขึ้นได้มาเดียวขึ้นน่อยมา ทันไปอยู่เป็นมีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเฮาควรทำความเข้าใจและสร้างความคุ้นเคยนั่นคือวิธีก้ไขวิธีก้ไขเฮาควรทำความเข้าใจและสร้างความคุ้นเคยเกี่ยวกับปัญหาที่กำลังอยู่ต่อหน้าของเฮาแล้วเฮามาเกตไขปัญหาด้วยสติและปัญญาที่คําพาวเจ้าวามนังก็ที่วาเป็น เนึ่งเขคิดเมื่อชีวิตมีปัญหาหนึ่งนคิดเมื่อชีวิตเราเจิดทางตันหอกถ่าจบเพียงเท่านี้สำหรับผู้ใดที่กำิังคลิปนี้กับฟังไลค์กดแชร์กดติดตามให้อคอยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อไปและ ทุกอย่างทุกใดที่มีความคิดเห็นแตกต่างก็สา,ม,สาม,มารถคอมเมนต์กองคลิปนี้ได้นะถ้าเป็นการแลกเปลีย่ยนหะือ่าดทอ o ทอน o n ี็นไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่าน,นี้เนาะใ,ใจทุกคนที่เขากำลังสจะเจอกันในคลิปหน้าไว้บา